This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ยังอยู่ที่ประวัติศาสตร์นโยบายการต่างประเทศของไทยนะครับความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของความพยายามของไทยในการที่จะเดินหน้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นสมาชิกของสหประชาชาติซึ่งถือได้ว่าเป็นองค์กรใหม่ที่เกิดขึ้นภายใต้ระเบียบโลกใหม่หรือว่า New World Order ด้วยการที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกได้จำเป็นต้องได้รับการยินยอมจากสมาชิกนะครับคณะมนตรีความมั่นคงถาวรของสหประชาชาติห้าชาติเราได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาจีนคณะชาติเองไม่ได้ปฏิเสธนะครับในขณะเดียวกัน British Empire เองยินยอมที่จะให้การสนับสนุนไทยเหลืออีกสองประเทศครับกล่าวคือฝรั่งเศสและหนึ่งประเทศก็คือสหภาพโซเวียต เรามีข้อบาดหมางบางข้อกับพวกเขาและเราทำอย่างไรจึงจะให้พวกเขานั้นยินยอมสนับสนุนไทยให้เข้าสู่การเป็นสมาชิก ยู เอ็น ได้ วันนี้ครับเรามาติดตามกันต่อเลยถามว่าทำไมฝรั่งเศสเคืองอะไรเราฝรั่งเศสไม่พอใจนะครับที่ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนี้เนี่ยบ้านเราครับประเทศไทยฉวยโอกาสที่รัฐบาลสาธารณรัฐที่สามของฝรั่งเศสพ่ายแพ้ต่อนาซีเยอรมัน แล้วก็มีรัฐบาลหุ่นวิชีฟรองซ์นะครับภายใต้จอมพลฟิลิปเปแตงมาปกครองประคองสถานการณ์ ในช่วงเวลานั้นครับประเทศไทยเองเข้าทำสงครามยึดพื้นที่ French Indochina ที่เรียกกันว่าสงครามไทยฝรั่งเศสตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนฝรั่งเศสครับเสียดินแดนบางส่วนให้กับไทยสำหรับสงครามนั้นท่านถามว่ามีด้วยเหรอมีสิครับและนั่นเองก็คือจุดกำเนิดของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ การยุติสงครามและการที่ไทยได้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับ จากอินโดจีนของยุควิชีฟรองซ์ มีการลงนามกันอย่างเป็นทางการด้วยนะครับที่โตเกียวในวันที่เก้าพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในช่วงนั้นครับยังได้มีการเชิญผู้แทนจากญี่ปุ่นและเยอรมันเข้าร่วมฉลองด้วย ฝ่ายญี่ปุ่นเองได้มีการส่งโซจิโร่อิดะส่วนเยอรมันเองได้มีการส่งโฮเบิร์ตเอเซนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีในตอนนั้นญี่ปุ่นยังไม่ได้บุกเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับเพราะฉะนั้นยังไม่เป็นคู่สงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรนอกจากนี้ครับ ญี่ปุ่นตอนนั้นยังไม่ได้ร่วมฝ่ายอักษะยังช่วยไทยในการยึดครองมณฑลลาวเทียนจังหวัดพระตะบองจากลาวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทยอีกด้วยทีนี้ครับพอเกมพลิกฝรั่งเศสกลายมาเป็นฝ่ายชนะสงครามฝรั่งเศสในยุคหลังสงครามโลกก็คือในยุคสาธารณรัฐที่สี่ซึ่งมาแทนที่วิชีฟรองซ์ในฐานะสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจึงตอบโต้ไทยครับ ด้วยการไม่ยินยอมให้ไทยเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติ ด้วยความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาอีกแล้วครับท่านที่มาเป็นตัวประสานทำให้ได้มีการลงนามเพื่อยกเลิกสนธิสัญญาโตเกียวที่ลงนามเอาไว้หลังสงครามไทยฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้ดินแดนที่ไทยได้กลับมานั้นกลับกลายเป็นของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งทำให้ฝรั่งเศสกลับมามีความสัมพันธ์ทางการทูตแบบปกติกับไทยโดยไทยได้คืนมณฑลบูรพาก็คือมณฑลเขมรดินแดนเดิมเช่นจังหวัดพระตะบองศรีโสพลจำปาสักและพิบูลสงครามเดิมคืนให้กับอินโดจีนของฝรั่งเศสไป อีกชาติหนึ่งครับ ก็คือประเทศสังคมนิยมหนึ่งเดียวนะครับในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินั่นก็คือสหภาพโซเวียต แม้ว่าไทยครับจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับจักรวรรดิรัสเซียในยุคโรมานอฟ แต่พอสหภาพโซเวียตสถาปนาเป็นรัฐใหม่ไทยกับโซเวียตยังไม่ได้มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตแก่กันนะครับฝ่ายไทยชี้บอกว่าจริงๆแล้วมีความพยายามไปแล้วแต่ไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้ครับเพราะติดช่วงสงครามโลก การเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติโดยเฉพาะยิ่งครับการเจรจากับสหภาพโซเวียตที่เรายังไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยถือเป็นสิ่งซับซ้อนครับ ในช่วงนั้นสหภาพโซเวียตยื่นข้อเสนอให้ไทยครับส่งคณะทูตไปประจำการที่กรุงมอสโกซึ่งกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์หัวหน้าคณะผู้แทนไทยเจรจากับนายอังเดรโกรมิโกหัวหน้าคณะผู้แทนสหภาพโซเวียต แต่ว่าครับโซเวียตยังติดใจอยู่อีกหนึ่งประเด็นครับ นั่นก็คือความขุ่นข้องหมองใจในเรื่องที่ประเทศไทยเรามีกฎหมายพระราชบัญญัติว่าด้วยคอมมิวนิสต์ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถ้าหากว่าเราไม่ยกเลิกพระราชบัญญัติคอมมิวนิสต์ฉบับนี้สหภาพโซเวียตจะไม่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตและไม่ยินยอมให้ไทยเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ หลังสงครามโลกครั้งที่สองครับนายกรัฐมนตรีท่านต่อมาก็คือนายปรีดีพนมยงค์ได้มีการยกเลิกกฎหมายฉบับนั้นและก็เปิดทางให้ไทยนั้นสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับสหภาพโซเวียตต้องบอกว่าแต่เดิมมีความสัมพันธ์นะครับแต่เป็นสยามกับรัสเซียตอนนี้มาเป็นไทยกับสหภาพโซเวียตและไทยเองก็ได้กลายเป็นสมาชิกสหประชาชาติลำดับที่ห้าสิบห้าได้ในที่สุด หมายเหตุเล็กน้อยนะครับ ท่านทูตดิเรกชัยนามนะครับหลังจากที่ท่านทำธุรกิจเพื่อชาติในมิติทางการทูตแล้วเนี่ยต่อมาครับท่านยังได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นท่านแรกอีกด้วย ลูกศิษย์ลูกหาก็จะรู้จักท่านในนามของศาสตราจารย์ดิเรกชัยนามครับ ไหนๆครับเราพูดถึงจุดยืนของไทยต่อลัทธิคอมมิวนิสต์ไปแล้วในช่วงก่อนสงครามโลกรวมถึงช่วงที่สิ้นสงครามโลกไปแล้วครับก่อนที่จะเดินหน้าพูดถึงจุดยืนของไทยบนเวทีโลกโดยเฉพาะยุคสงครามเย็น คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะไม่พูดถึงพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือว่าพคท ดังที่เราทราบอยู่แล้วครับว่าความขัดแย้งในประเทศเพื่อนบ้านอินโดจีนทั้งสามประเทศนั้นเกิดจากความขัดแย้งของรัฐบาลอนุรักษ์นิยม ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาฝ่ายหนึ่งกับขบวนการคอมมิวนิสต์ของอินโดจีนที่มีพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนำโดยโฮจิมินห์กับรัฐสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นจีนก็ดีหรือว่าโซเวียตก็ดีอีกฝ่ายหนึ่งจึงกลายเป็นความขัดแย้งภายในที่มีมหาอำนาจอยู่เบื้องหลังกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือสงครามเย็นที่มีรัฐบาลอนุรักษ์นิยมและขบวนการคอมมิวนิสต์ของแต่ละประเทศเป็นตัวแทนไปสู้กันบนแผ่นดินของตัวพวกเขาเอง ประเทศไทยเองแตกต่างไหมครับไม่แตกต่างครับด้านหนึ่งครับไทยในยุคของจอมพลป.ที่มีการรัฐประหารรัฐบาลพลเรือนและกลับมาครองอำนาจต่ออีกเก้าปี ตามด้วยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เลือกที่จะให้การสนับสนุนอยู่กับสหรัฐอเมริกาขณะที่เราเองครับเราก็มีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ได้มีการประสานงานกับเครือข่ายคอมมิวนิสต์อินโดจีนและได้รับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนซึ่งต่อมาก็เป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนไปด้วย ปัญหาก็คือแล้วไฉนครับไทยเองจึงสามารถรอดพ้นความขัดแย้งที่รุนแรงชนิดฆ่าชีวิตคนหลักแสนหลักล้านเหมือนเวียดนามและกัมพูชาไปได้เรามาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยครับเราไปดูที่การกำเนิดเกิดขึ้นและการเติบโตของลัทธิคอมมิวนิสต์ในประเทศไทย บทบาทของพรรคคอมมิวนิสต์ไทยที่ถือว่ามีความสำคัญต่อความเข้าใจในเรื่องของจุดยืนไทยท่ามกลางสงครามเย็นอยู่ไม่น้อยจึงขอไล่เลียงก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เดินหน้าเข้าใจเรื่องของนโยบายการต่างประเทศไทยในภาวะดังกล่าวได้ด้วย ลัทธิคอมมิวนิสต์เองถือเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมนะครับในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ในภูมิภาคที่มีระดับการพัฒนาทางอุตสาหกรรมสูงอย่างยิ่งเช่นประเทศในยุโรป น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าที่สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรที่มีพัฒนาการสูงมากกลับไม่มีขบวนการคอมมิวนิสต์อันนั้นแยกไปพิจารณาทีหลังทีนี้เรามาดูการเข้ามาของลัทธิคอมมิวนิสต์โดยปกติแล้วลัทธิคอมมิวนิสต์ผ่านเข้ามาสู่กลุ่มประเทศของเราผ่านชนชั้นนำครับที่ได้มีการไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศรวมถึงชาวต่างชาติเช่นกรณีของเหวียนซินกุลหรือว่าโฮจิมินห์ ที่เป็นผู้นำของขบวนการคอมมิวนิสต์สากลหรือว่าคอมมินเทิร์นในภูมิภาคอินโดจีนในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่โฮจิมินห์ครับหรือว่าตอนนั้นใช้ชื่อว่าสหายซุงอย่างที่บอกนะครับเหวียนซินกุลเปลี่ยนชื่อมา สามถึงสี่สิบ ครั้งกว่าที่จะมีชื่อว่าโฮจิมินห์ในช่วงนั้นใช้ชื่อว่าสหายซุงเดินทางมาประชุมคณะกรรมการคอมมิวนิสต์สากลหรือว่าคอมมินเทิร์น ในภูมิภาคอินโดจีนของเราที่โรงแรมตุ้นกี่ถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่แถวหัวลำโพงครับกรุงเทพบ้านเรานี่แหละครับโดยขบวนการคอมมิวนิสต์เองก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นในบ้านเราและมีที่ทำการพรรคเป็นตึกลับที่ถนนสี่พระยานี่เองคำว่าคอมมิวนิสต์ครับเป็นลัทธิต้องห้ามในประเทศไทย โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หรือว่าหนึ่งปีหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยบ้านเรา พระยามโนปกรณ์นิติธาดามีการออกกฎหมายพระราชบัญญัติต่อต้านคอมมิวนิสต์ ท่าทีต่อต้านคอมมิวนิสต์นี้เองครับทำให้ท่านปรีดีพนมยงค์ผู้เขียนแนวคิดปฏิรูปสมุดปกเหลืองจึงถูกกดดันให้เดินทางออกนอกประเทศโดยเหตุที่ว่าเนื้อหาของสมุดปกเหลืองท่านนั้นถูกตีความว่ามีใจความเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งๆที่หลายๆฝ่ายมองว่าใจความในสมุดปกเหลืองของท่านนั้นเป็นส่วนผสมระหว่างเสรีนิยมกับสังคมนิยมแบบชองชากุโซมากกว่าแบบคอมมิวนิสต์ น่าสนใจนะครับว่า กรอบเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่สองคือจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่ประเทศไทยที่ตั้งอยู่ที่อินโดจีนพื้นที่แห่งการเติบโตของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่เข้มข้นมาก ส่วนหนึ่งครับจากสหภาพพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนที่นำโดยโฮจิมินห์ที่เป็นพันธมิตรกับขบวนการคอมมิวนิสต์ในราชอาณาจักรลาวที่มีเจ้าสุภานุวงศ์และไกรสรพรหมวิหารเป็นแกนนำ ในราชอาณาจักรกัมพูชาที่มีขบวนการคอมมิวนิสต์ที่ก่อตัวขึ้นมาแล้วนำโดยซอนงอกมินเป็นแกนนำสหรัฐอเมริกาเล็งเห็นครับว่าประเทศไทยนั้นน่าจะเป็นประเทศพันธมิตรแค่ประเทศเดียวที่สำคัญของสหรัฐในภูมิภาคนี้ ส่วนหนึ่งเลยเพราะประเทศไทยนั้นไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดดังนั้นสังคมไทยไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้แบ่งฝ่ายเหมือนสังคมอื่นที่มีฝ่ายที่เข้ากับฝ่ายเจ้าอาณานิคมและฝ่ายที่ต้องการเรียกร้องเอกราชทับซ้อนเข้าไปอีกหนึ่งมิติกับเรื่องของความขัดแย้งทางอุดมการณ์ ตั้งแต่ปลายช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับประเทศไทยเรามีรัฐบาลพลเรือนไปแล้วโดยนายควงอภัยวงศ์นายเสนีปราโมทและตามด้วยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์แต่แล้วด้วยการที่หมู่ชนชั้นนำที่เป็นพลเรือนนั้นมิได้มีเอกภาพก็เลยเปิดทางให้จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยกลับเข้ามาสู่อำนาจด้วยการรัฐประหารในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อันเป็นการดำรงตำแหน่งนะครับนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และครั้งนี้ยาวกว่าสมัยแรกสมัยแรกหกปีสมัยนี้เก้าปีถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับด้วยความที่ว่ารัฐบาลจากการรัฐประหารจอมพลป.นี้ไม่ได้มีความยึดโยงใดๆกับประชาชนเลยผนวกกับการเติบโตของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ในภูมิภาคที่บั่นทอนชนชั้นนำ ทำให้จอมพลป.เลือกที่จะเป็นพันธมิตรกับมหามิตรอย่างสหรัฐอเมริกาในยุคของแฮร์รี่ทรูแมนที่ถือได้ว่าเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐในยุคสงครามเย็นแน่นอนครับว่าเราประเทศไทยได้รับการสนับสนุนจากมหามิตรจากสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอเมริกาก็เป็นหลังพิงที่ดีสำหรับระบอบเผด็จการของจอมพลป.พิบูลสงครามด้วย การส่งกำลังพลของไทยไปรบในสมรภูมิเกาหลีที่เป็น theater แรกของสงครามเย็นเป็นการตอกย้ำความใกล้ชิดของรัฐบาลจอมพลป.กับรัฐบาลสหรัฐอเมริกายุคแฮร์รี่ทรูแมนได้เป็นอย่างดี เมื่อเข้าใกล้สหรัฐอเมริกาครับและป้องกันสิ่งที่ฝ่ายรัฐเรียกว่าภัยคอมมิวนิสต์ดังนั้นกฎหมายต่อต้านคอมมิวนิสต์จึงถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยครั้งนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครับ เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าในช่วงเวลานั้นไทยดูเหมือนอยากจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เป็นคอมมิวนิสต์ด้วยเพราะมองว่าจีนเองเป็นมหาอำนาจในภูมิภาค การที่จะเข้าฝ่ายสหรัฐอเมริกาฝ่ายเดียวโดยไม่บริหารความสัมพันธ์กับจีนเลยไม่น่าจะเป็นนโยบายที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ ในยุคนั้นครับที่ปรึกษาคนสำคัญของจอมพลป.พิบูลสงครามก็คือนายสังพัฒโนไทยเสนอแก่จอมพลป.นะครับว่าการที่จะทำให้จีนนั้นเชื่อใจไทยที่เป็นมิตรที่สนิทสนมกับสหรัฐแล้ว แต่ไม่มีลับลมคมในใดๆกับจีนจึงได้มีการเสนอให้มีการส่งตัวประกันไปแสดงความจริงใจเอาไว้ที่ปักกิ่ง และผู้ที่สังพัฒโนไทยส่งไปก็คือบุตรของตัวเองสองคน ได้แก่บุตรชายก็คือคุณวันวัยและก็บุตรสาวคือคุณสิรินพัฒโนไทยส่งทั้งสองคนไปเรียนหนังสือที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเรียกว่าเล่นใหญ่มากนะครับ โดยที่บุตรทั้งสองคนของอาจารย์สังพัฒโนไทยได้รับการดูแลในฐานะบุตรบุญธรรมของนายกรัฐมนตรีโจวเอินไหลในเวลาต่อมา ว่าง่ายๆวิธีนี้เป็นการผูกสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการกับจีนเอาไว้ก่อน ทั้งทั้งที่จีนเองเป็นมหาอำนาจในแง่ของอุดมการณ์แล้วเป็นคนละขั้วกับสหรัฐอเมริกามีความหมายว่าเรามีมิตรทั้งสองฝ่ายสหรัฐอเมริกา และจีนเป็นความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการ ในช่วงหลังสงครามโลกครับ ขบวนการคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนเติบใหญ่ส่วนหนึ่งเพราะว่าฝรั่งเศสนั้นกลับเข้ามามีอิทธิพลโดยเฉพาะยิ่งครับในเวียดนามพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามได้รับความนิยมสูงขึ้นเพราะคนเวียดนามต้องการขับไล่ฝรั่งเศสออกไป แรกทีเดียวได้รับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีน ต่อมาหันกลับไปรับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์สหภาพโซเวียตแทนที่ เวียดนามกับฝรั่งเศสรบกันต่อมาจนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ฝรั่งเศสพ่ายแพ้โดยสมบูรณ์แบบที่เดียนเบียนฟู ความวิตกกังวลของโลกเสรีถูกยกระดับขึ้นครับเพราะเชื่อว่าพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนั้นแข็งแกร่งขึ้น แถมยังเข้าไปขยายอิทธิพลในราชอาณาจักรลาวและราชอาณาจักรกัมพูชาด้วย หนึ่งปีหลังจากการศึกที่เดียนเบียนฟูสหรัฐและพันธมิตรจึงได้ก่อตั้งสิ่งที่เหมือนกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ขึ้นในภูมิภาคของเราเพื่อคานดุลการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์และองค์กรนั้นเรียกว่า ซีโต้ Southeast Asia Treaty Organization หรือว่าองค์การสนธิสัญญาเอเชียอาคเนย์น่าสนใจมากนะครับ ในบรรดาสมาชิกแปดประเทศของซีโต้มีแค่สองประเทศแค่นั้นเองครับที่เป็นภาคีก็ได้แก่มหามิตรของสหรัฐอเมริกาสองประเทศก็คือฟิลิปปินส์ในยุคของเฟอร์ดินานด์มาโกส อีกหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับก็คือไทยแลนด์ในยุคของจอมพลปนี่แหละครับ สำหรับหกชาติน่าสนใจมากนะครับพวกเขาไม่ได้อยู่ในภูมิภาคของเราได้แก่ใครบ้างสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหราชอาณาจักรซึ่งสหราชอาณาจักรก็ครอบคลุมไปที่ฮ่องกงบอร์เนียวเหนือและซาราวักรวมถึงฝรั่งเศสซึ่งตอนนั้นพวกเขาไม่มีอาณานิคมในอินโดจีนต่อไปแล้ว จุดเริ่มต้นครับคือการประชุมที่มะนิลาฟิลิปปินส์โดยมีประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสเป็นเจ้าภาพการประชุมเลขาธิการคนแรกขององค์กรซีโต้เป็นคนไทยครับท่านชื่อว่าพจน์สารสิน ตลอดช่วงเวลาสิบห้าปีของการดำรงอยู่ของซีโต้มีคนไทยเป็นเลขาธิการนะครับสามคนได้แก่คุณพจน์สารสินคุณคนทีสุภมงคลและคุณสุนทรหงส์ละดารมแต่คนไทยเองอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อซีโต้มากนักสักเท่าไหร่นะครับเราจะได้ยินอาเซียนบ่อยกว่า ถ้าเราได้ยินน้อยแปลว่าอะไรครับบทบาทไม่เยอะไงครับที่ก็เป็นแบบนั้นจริงๆแต่การเข้าร่วมซีโต้มันคือหลักฐานในประวัติศาสตร์ ถึงความพยายามนะครับในการร่วมต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ของโลกฝ่ายเสรีในภูมิภาคที่มีเราประเทศไทยเข้าไปมีส่วนด้วย การตัดสินใจของไทยเข้าไปสู่การเป็นสมาชิกซีโต้ครับเป็นการตอกย้ำการเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเย็น ที่ไทยนั้นเลือกอยู่ข้างโลกเสรีของสหรัฐอเมริกาและสัมพันธมิตรเพื่อป้องกันการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ ในแง่การต่างประเทศครับไทยเองได้มีการลงนามความตกลงต่างๆเช่น ให้สหรัฐสามารถส่งทหารมาประจำการในไทยได้ กระทรวงการต่างประเทศประสานส่งกองกำลังไปช่วยพันธมิตร ยู เอ็น รบ ทำให้กระทรวงการต่างประเทศถือเป็นปากประตูของไทยกับมิตรประเทศ ที่ได้รับการสนับสนุนทางด้านทุนและทรัพยากรจากต่างประเทศ สร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยใต้ปีกสหรัฐอเมริกาต่อมา กลับมาที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือว่าพคทกันบ้างนะครับเพราะการเข้าใจนโยบายการต่างประเทศไทยในช่วงนั้นโดยไม่เข้าใจความเป็นมาเป็นไปของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยคงจะไม่ครบถ้วน เล่าโดยสั้นนะครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเองถือกำเนิดในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบสอง ซึ่งอยู่ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละครับตอนนั้นมีการประชุมสมัชชาครั้งที่หนึ่ง เบื้องต้นครับเป็นพันธมิตรกับพรรคคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนเวียดนามเหนือลาวและกัมพูชา ในยุคนั้นโลกคอมมิวนิสต์ดูเผินๆแล้วเหมือนเป็นหนึ่งเดียวนะครับแต่จริงๆเป็นแค่ภาพลวงตาเพราะมิตรภาพระหว่างจีนแดงสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้เหมาเจ๋อตุงกับสหภาพโซเวียตเริ่มมีรอยปริแตกไปแล้ว พรรคคอมมิวนิสต์ในแต่ละประเทศเองก็จะต้องเลือกละครับว่าจะรับการสนับสนุนจากจีนแดงหรือว่าสหภาพโซเวียตเวียดนามเองครับเบื้องต้นรับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนต่อมาเปลี่ยนไปรับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียต ในขณะที่พรรคคอมมิวนิสต์ไทยนับตั้งแต่การประชุมสมัชชาครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เลือกที่จะรับแนวความคิดเหมาเจ๋อตุงหรือว่าเหมาเจ๋อตุงจะซื้อเสียงเป็นหลัก และการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนสืบมา จากบทความที่มีชื่อว่าวันเสียงปืนแตกของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ ที่เผยแพร่ในเอกสารของสถาบันพระปกเกล้าพบว่าแต่เบื้องต้นมิได้เคยคิดนะครับในการที่ใช้แนวทางต่อสู้กับรัฐไทยด้วยกำลังอาวุธ แต่แล้วครับเกิดการปะทะกันของสองฝ่ายกล่าวคือรัฐบาลทหารไทยในยุคจอมพลทั้งหลายที่เป็นพันธมิตรที่แนบแน่นของสหรัฐอเมริกา และยอมให้สหรัฐอเมริกานั้นใช้ไทยเป็นฐานในการปฏิบัติการสงครามเย็นในอินโดจีนกับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่เริ่มต้นเป็นสงครามครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือที่เราเรียกกันว่าวันเสียงปืนแตก เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ยุคนั้นครับตรงกับยุคของจอมพลถนอมกิติขจร เสียงปืนแตกที่เรนูนครจังหวัดนครพนม ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับก็คือ สองพันห้าร้อยสิบสอง เกิดการปะทะครั้งสำคัญต่อๆมาเช่นที่เขาค้อเพชรบูรณ์ที่ผีปันน้ำที่ภูพานเป็นต้น การกำจัดคอมมิวนิสต์ที่ภาคใต้หลายจังหวัดดังที่เราจะเคยได้ยินเรื่องนี้ครับถีบลงภูเขาเผาลงถังแดง ต่อเนื่องมาทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ครับมีการเผชิญหน้ากันของกองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ฝ่ายรัฐเรียกว่าผกคผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อเพชรบูรณ์ภูหินร่องกล้าที่พิษณุโลก ด้านหนึ่งครับเรามีการปะทะกันไม่ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านในอินโดจีนหากแต่ระดับของความขัดแย้งไม่ได้หนักหน่วงสาหัสและสร้างความเสียหายในระดับเดียวกันกับที่สร้างเอาไว้ในกัมพูชาและเวียดนาม บทบาทของไทยในกรอบเวลานั้นครับตั้งแต่สมัยยุคจอมพลสฤษดิ์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นายถนัดคอมันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทำหน้าที่เดินหน้ากระชับสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาซึ่งยุคนั้นก็ใกล้เคียงกันละครับกับยุคของจอห์น เอฟ เคนเนดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเวลานั้นก็คือพันเอกพิเศษถนัดคอมันได้มีการเสนอแนวความคิดจัดตั้งอาเซียนบนอเจนดาความมั่นคงเพื่อมุ่งสันติภาพและความเจริญร่วมกันเป็นโอกาสสร้างความสมานฉันท์ระหว่างรัฐต่างๆได้แก่อะไรบ้างครับ มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย ซึ่งทั้งสามประเทศนั้นเจอกับขบวนการคอมมิวนิสต์ ฟิลิปปินส์เจอกับขบวนการที่มีชื่อว่าฮุกบาลาฮับ มาเลเซียมีขบวนการคอมมิวนิสต์สารวัก อินโดนีเซียมีนโยบายคอนฟรอนตาซี สิงคโปร์เองครับในกรอบเวลานั้นกำลังเริ่มต้นเป็นรัฐอิสระจากมาเลเซีย พวกเขาก็เจอปัญหาครับวิทยุคลื่นสั้นปลุกระดมจากจีนโดยสม่ำเสมอ ในช่วงแรกทีเดียวครับ อินโดนีเซีย แต่เดิมทีเป็นหนึ่งในแกนนำของกลุ่มไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือว่า non-alignment ตั้งแต่การประชุมที่บันดุงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บ่ายเบี่ยงครับ เพราะอยากที่จะเป็นผู้ก่อตั้งชุมชนอาเซียน อยากที่จะเป็นผู้นำ แต่หลังจากที่บ้านเราครับใช้การโน้มน้าวทางการทูตทำให้ประธานาธิบดีซูการโน ผู้นำและผู้แทนรวม ห้า ประเทศครับ ตกลงมาประชุมกันที่กรุงเทพ ยกร่างปฏิญญากรุงเทพและลงนามที่วังสรานรม เป็นการชูบทบาทของไทยในภูมิภาคในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือ สิบ ปีหลังการก่อตั้งซีโต้ ไทยเองครับตอนนั้นเป็นหัวเรือใหญ่ในการฟอร์มตัวของประชาคมอาเซียน หรือว่าปฏิญญากรุงเทพ ที่มีประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอีก สี่ ประเทศร่วมลงนามด้วย อันได้แก่ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศเกิดใหม่อย่างสิงคโปร์ ภาพที่เราเห็นนะครับ ปฏิญญากรุงเทพ ประกอบไปด้วยรัฐมนตรีต่างประเทศของ ห้า ประเทศ ผู้ก่อตั้งชุมชนอาเซียน ของไทยก็คือพันเอกพิเศษถนัดคอมัน ของฟิลิปปินส์ได้แก่ท่านนาซิโซรามอส ของสิงคโปร์ได้แก่ท่านชีนาทัมบีราชารัตนัม ของมาเลเซียได้แก่ท่านตุนอับดุลราซัก และของอินโดนีเซียได้แก่ท่านอาดัมมาลิก ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จากสงครามกลางเมือง ที่สหรัฐนั้นมีบทบาทอย่างมาก และไทยเป็นฐานในการส่งกำลังบำรุง เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ ก็คือการที่ลินดอนจอห์นสันประกาศไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ริชาร์ดนิกสันชนะการเลือกตั้ง พร้อมนโยบายสำคัญคือการถอนทหารสหรัฐออกจากเวียดนาม นอกจากนี้ครับที่ปรึกษาต่างประเทศคนสำคัญของนิกสันที่ต่อมาก็ก้าวมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็คือเฮนรี่คิสซิงเจอร์ใช้นโยบาย Real Politik ตัดสินใจเปิดความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อแยกจีนออกจากสหภาพโซเวียต ตัวท่านเองครับคิสซิงเจอร์เดินทางเยือนจีน และเข้าพบกับโจเอินไหลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อนจะเปิดทางให้ผู้นำทั้งสอง คือริชาร์ดนิกสันได้เข้าพบกับเหมาเจ๋อตุง กระทรวงการต่างประเทศของไทยครับจับจ้องมองย่างก้าวนี้อย่างใกล้ชิด ไทยเองเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ เราจะมองปรากฏการณ์นี้อย่างไรเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงที่สุด dynamic ของสงครามเย็นในภูมิภาคอินโดจีนเปลี่ยนไปมากนะครับ นับตั้งแต่ที่นิกสันเริ่มต้นถอนทหารสหรัฐออกจากเวียดนามใต้ ยุบหน่วยแม็กวี เริ่มต้นนโยบาย Vietnamization กล่าวคือครับให้เวียดนามใต้รบด้วยตัวเองที่แน่นอนนะครับว่า จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเวียดนามใต้ต่อเวียดนามเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ โดมิโนค่อยๆล้มลงตามลำดับ สิบเจ็ด เมษายน พนมเปญแตก สามสิบ เมษายน ไซงอนแตก กองทัพผสมเวียดกงและเวียดนามเหนือเผด็จศึกเวียดนามใต้ร่วมประเทศสำเร็จ แน่นอนนะครับว่าโดมิโนตัวต่อไปที่กำลังจะล้มคือลาว และต่อมาไม่พ้นประเทศไทยของเรา ถ้าใครจำกันได้ครับรายการประวัติศาสตร์แปดนาทีเราเกริ่นไปแล้วขณะที่โดมิโนล้มลงและสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกวันที่ไส้งอนแตกประเทศไทยเราช่วงนั้นครับดูสงบสุขครับ มีการเปิดตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการที่ชั้นบนของสยามเซ็นเตอร์แบบที่คนไทยเองไม่ได้สัมผัสถึงแรงกระเพื่อมของโดมิโนล้มแต่อย่างใด ถัดมาเรื่องของการกระชับสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนพูดถึงจีนเราไม่ได้พูดถึงสาธารณประชาชนจีนในฐานะที่เป็นขั้วคอมมิวนิสต์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ในฐานะสปอนเซอร์หลักของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยด้วย เรื่องการเดินหน้าในการสานสัมพันธ์ก็มีความหมายนะครับถึงการที่บ้านเราเองเดินหน้าในการกระชับสัมพันธ์กับจีนเพื่อให้ลด การสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยด้วย ภาพที่เราเห็นจนชินตาในบริบทนี้ก็คือภาพที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช นายกรัฐมนตรีในยุคนั้น ลงนามเปิดสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับนายกรัฐมนตรีของฝ่ายจีนก็คือโจวเอินไหลในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า พูดง่ายปีเดียวกันกับที่โดมิโนล้มสามตัว ซึ่งปีนั้นก็เท่ากับ สี่สิบเก้า ปีที่แล้วพอดีนะครับ ภาพดังกล่าวจะมีบุคคลสำคัญหลายคนอยู่ร่วมด้วยครับแม้จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับพลตรีชาติชายชุนหวันปลัดกระทรวงต่างประเทศเวลานั้นก็คือท่านอานันท์ปันยารชุนนอกจากนี้มีบุคคลสำคัญเช่นท่านประสงค์สุนสิริ ท่านอำนวยวีรวรรณท่านเตชบุญนาคส่วนฝ่ายจีนครับคนที่ยืนตรงกลางก็คือรองนายกรัฐมนตรีเติ้งเสี่ยวผิงการเปิดความสัมพันธ์ของไทยจีนในเวลานั้นมีการเตรียมการดำเนินการมาระยะยาวคงไม่ได้อยู่ดีๆนึกขึ้นมาบอกว่าอยากเจอท่านเหมาก็ไปเจอไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างต้องมีการเตรียมการ กระทรวงการต่างประเทศไทยอย่างที่ได้บอกเห็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนแล้วได้มีการมอนิเตอร์สถานการณ์กันมาโดยลำดับ นอกจากนี้ครับในแง่ของท่าทีในการระหว่างประเทศไทยเองมีการงดออกเสียงการลงมติในที่ประชุมสหประชาชาติว่าตกลงแล้วจะให้สาธารณรัฐประชาชนจีนคือจีนแดง หรือไต้หวันที่เรียกกันว่าจีนขาวไปเป็นตัวแทนที่ชอบธรรมของจีนในสหประชาชาติ ในช่วงเวลาดังกล่าวครับก่อนหน้าที่จะมีการเดินทางไปกระชับสัมพันธ์ไทยเองมีการส่งคณะนักปิงปองไปยังปักกิ่งและใช้โอกาสนั้นในการพบปะกับโจวเอินไหลนายกรัฐมนตรีจีนถือเป็นการเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์เตรียมการในการเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อสถานการณ์สุกงอมไม่ว่าจะเป็นที่กัมพูชา หรือที่เวียดนามก็ตามแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยคือท่านชาติชายชุนหวัน รวมถึงปลัดกระทรวงการต่างประเทศณเวลานั้นก็คือท่านอานันท์ปันยารชุนตัดสินใจให้มีการเยือนจีนอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและจุดนั้นเองครับก็คือจุดเริ่มต้นของการเปิดสัมพันธ์ของสองประเทศอย่างเป็นทางการ แน่นอนนะครับว่าการเดินหน้าเพื่อที่จะไปกระชับสัมพันธ์สถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการ ในช่วงเวลานั้น คือสิ่งที่ทำให้สาธารณรัฐประชาชนจีนลดระดับการสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ไทยไปทีละน้อยว่าง่ายๆจีนค่อยๆปล่อยมือให้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเดินหน้าเคลื่อนไหวโดยลำพัง เสียงวิทยุคลื่นสั้นจากจีนที่เผยแผ่ลัทธิคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยก็ค่อยๆหายไปครับเพราะจีนผูกสัมพันธ์กับไทยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วน่าสนใจนะครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์ไทยเองพยายามที่จะหาการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์สหภาพโซเวียตพร้อมไปด้วย แต่ด้วยความที่เบื้องต้นเองไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันและกันนอกจากนี้ฝ่ายสหภาพโซเวียตเองประเมินสถานการณ์ของไทยไปแล้วและเชื่อว่าไทยแตกต่างไปจากเวียดนามและกัมพูชาตรงที่ไทยเป็นเอกราชมาโดยตลอดจึงทำให้ไม่มีปรากฏการณ์แห่งการแบ่งแยกและปกครองสังคมไทยมีความซับซ้อนน้อยกว่า ทำให้คนในประเทศดูมีเอกภาพมากกว่าในเวียดนามโอกาสที่จะมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงน้อยกว่ามาก แต่การทูตการเดินเบี้ยหมากแต่ละตัวถือว่าเป็นช่วงของความสำคัญนะครับในการที่ทำให้ประเทศไทยนั้นเดินหน้ามาอย่างที่เราเป็นด้วย แต่แล้วครับแน่นอนว่าการที่โดมิโนล้มสองตัวในช่วงเดือนเมษายนกัมพูชาเวียดนามถัดมาพฤศจิกายนเป็นลาวสิ่งเหล่านี้เองครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยนั้นอยู่ภายใต้แรงกดดันของประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์อย่างหนักหน่วงมากขึ้นแต่เรื่องไม่เป็นแบบนั้นครับเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรแถมประเทศไทยยังกลายเป็นผู้ที่มีบทบาทในการสร้างสันติภาพในกัมพูชาอีกด้วยสิ่งนี้ติดตามได้ใน episode ต่อไปครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.